มาจ้ะ มื้อนี้สาวอยู่จะเฮ็ด หมูทอดน้ำปลาค่ะ หลังจากที่ไม่ได้ทำกับข้าวมานาน วันนี้เอาหมูทอดน้ำปลามาฝากเพื่อนๆนะคะ เริ่มต้นเราก็ซื้อสันคอนะคะมาแล้วก็หั่นเป็นชิ้นที่เราตามที่เราชอบนะคะ สาวอยู่ก็จะทอดแบบว่าเป็นคือจั่งอันเขาฮ้องอันเนื้อหลอดสิ้นหลอดบ้านนอกไหมค่ะเนี่ยค่ะก็จะหั่นเป็นเส้นๆนะคะ เส้นตามที่เรามักล่ะค่ะเพื่อนๆนี่แหละค่ะ เฮ็ดเป็นเส้นๆเส้นๆนี่แหละค่ะ เฮ็ดบางจักหน่อยค่ะเพราะสาวอยู่มักกันทอดกรอบๆค่ะผู้ใดบ่มักกรอบก็บ่ต้องเฮ็ดเส้นบางนะคะเด้อ อันนี้สาวอยู่มักกรอบๆค่ะก็เลยแบบเฮ็ดเส้นบางๆค่ะเดี๋ยวไปหมักกันเลยจ้ะ จ้ะเริ่มต้นการหมักนะคะ อันดับแรกเลยขาดไม่ได้ค่ะ รสดีเพื่อนๆรสดี แล้วก็น้ำปลาค่ะเพื่อนๆบ่ต้องใส่หลายเลยค่ะพอแล้วค่ะ อันนี้น้ำปลาแท้เด้อเพื่อนๆเด้อสาวอยู่ใส่แล้วก็สิใส่ ผงนัวนิดหน่อย แล้วก็น้ำตาลนิดนึงนะคะเพื่อนไม่ต้องใส่เยอะมันตัดรสค่ะ เสร็จแล้วเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะเพื่อนๆนี่เลยค่ะย้ำๆค่ะเพื่อนๆมักรสใดก็ใส่รสนั้นเพื่อนๆเอาตามที่เรามักค่ะ แต่ว่าเวลาเราปรุงเนาะเราก็จะใส่อั่นพวกน้ำปลาหลาย น้ำปลานี่ก็คือเราใส่นิดๆหน่อยๆเราคลุกเคล้าให้มันเข้ากันค่ะหมักไว้สักประมาณห้านาทีค่ะแล้วก็มาทอดค่ะ ถ้าผู้ใดอั่นบ่มักกินน้ำปลาเนาะก็เฮ็ดเป็นไอ้ใส่อั่นซีอิ๊วขาวก็ได้เพื่อนๆสูตรใกล้เคียงกันนี่แหละค่ะปรับสูตรเอาเด้อเพื่อนๆเด้อปริมาณก็คือแบบที่เรามักนั่นล่ะค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันพักทิ้งไว้ก่อนจ้ะจักห้านาทีเนาะแล้วเดี๋ยวมาตั้งหม้อทอดกันเพื่อนเพื่อนนี่จ้ะ ห้านาทีผ่านไปแล้วเพื่อนๆนี่แหละค่ะหมูที่เราได้เนาะค่ะเพื่อนๆเนาะนี่แหละค่ะ เดี๋ยวไปตั้งกระทะร้อนจักร้อนๆแล้วก็ทอดค่ะนี่ค่ะเส้นที่สาวอิ๋วหั่นค่ะ ครบแล้วไปทอดกันเลยจ้า อันนึงก็ใส่ไปเลยจ้ะหมู โอ้ยยากระเด็น ใส่ลงไปเลยแล้วก็คนๆค่ะเพื่อน คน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  ก็รอค่ะรอ เปิดไฟแห้งแล้วเด้อเพื่อนๆเด้อแล้วก็ข่าค่ะบัดนี้ข่าให้มัน สุก รอให้มัน เริ่มสุกคนไปเรื่อยๆเดือดแบบนี้เลยจ้าเปิดไฟแห้งๆเลยเด้ออย่าเบาไฟเด้อเพื่อนๆเด้อ ทอดไปสักพักกันค่ะ สักประมาณสองนาทีจั่งมากลับ คนจักหน่อยเลยเด้อค่ะเพื่อนๆผ่านไปแล้วประมาณสักสองสามนาทีก็มาคนแหน่คนเร็วๆมาเลยเด้อเพื่อนๆเด้อ ไฟมันเป็นไฟเด้อสาวอิ๋วเป็นสูตรของสาวอิ๋วเองเนาะผู้ใดบ่กลับบ่มักพริกก็บ่เป็นหยังแต่ว่าของสาวอิ๋วอยากให้มันสุกทั่วกันมันอยากให้มันกรอบๆน่ะค่ะเพราะว่ามักแบบกินกรอบๆ เพื่อนๆจ๋าก็ประมาณสิบนาทีอะค่ะ รวมกับไอ้ตัวที่เราอั่นคนตอนแรกเนาะเนี่ย ถ้าเกิดไผบ่มักกรอบก็เอาขึ้นได้เลยค่ะเพื่อนๆ อันนี้คือได้แล้วค่ะ แต่ว่าสาวอิ๋วมักกินกรอบค่ะ ก็เลยทอดต่อค่ะ อยากให้มันกรอบๆจักหน่อยเนาะเพื่อนๆเนาะ ไผบ่มักกรอบก็เอาขึ้นได้เลยนะจ๊ะ ได้แล้ว สาวอิ๋วทอดต่ออีกประมาณสามนาทีค่ะ สิ่งที่ได้ก็ประมาณนี้ค่ะ แค่นี้สาวอิ๋วก็พอแล้วค่ะ มันสิบ่ได้กรอบแบบกรุบๆหรอกค่ะ เพราะเราบ่ได้ตากแดดเนาะ มันบ่ได้เป็นแบบเนื้อแบบตากแห้งหรือเนื้อแดดเดียวน่ะค่ะ อันนี้เป็นเนื้อสดที่เราเอามาเฮ็ดเนาะ ก็สิบ่กรอบกรุบๆดอก แค่นี้ก็ได้แล้วค่ะ สาวอิ๋วพอแล้ว เดี๋ยวเอาขึ้นแล้วค่ะ